ำหน้าน้องคืออะไร น้องคืออะไร
ยู1,600แล้วอะ ยู
หล่อจังวันนี้มีคนเขียนด้วยอ่ะ
อันนี้คือชมจากใจหรือเปล่าเปียโน
ผมจอดรถตรงทางม้าลายปุ๊บมีชาวต่างชาติเดินผ่านผมให้เดินผ่านปุ๊บผมไม่บายชาวต่างชาติก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่าพี่นิกกี้ คนเกาหลีผู้หญิงแล้วพี่นิกกี้ก็เวฟแล้วก็ส่งสายตาให้เขา
พี่ก็ เจอกันบ๊ายบาย ก็บ๊ายบายกันไหม
อันนี้เจอกันนานยัง
ไม่จริง
เจอกันนานยัง
หืม
พี่เสื้อสวยนะ
พี่นิกกี้มารับค่ะ
พี่นิกกี้มารับ
มารับ เขามาทำเล็บไป
น่ารัก
นี่เสื้อสวยมากเลยนะนิกกี้อ่ะ
เดี๋ยวจะไปอังกฤษแล้วไงก็เลยแบบมาเจอซะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานไม่แทบไม่ได้เจอ
อ่า
หนูไม่มาเกาหลีก็โมโหอีก
ยูเห็นคลิปที่พี่นิกกี้ cover เป็นนักกล้ามปะ
เห็นกล้ามผมยังเห็นปะ
ยูไอ้กลัว
แล้วนี่หุ่นพี่เฟี้ยวไหม
ไม่
หุ่นพี่เฟี้ยวไหม จังหวะพี่เบ่งโหนกพี่เทพปะ
โอ้2,000แต่แบบพี่นิกกี้มันเกรงพี่นิกกี้บอกว่า
2,000 แล้วไปเดี๋ยวเข้าไปเข้าเฟรมกับ
ไม่เอาไม่เอาอยู่ด้วยกันก่อนดิยูคือแบบ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อของก่อน
ทัวร์ดีกว่า
ยูไปแล้วเหรอ
เดินไปซื้อ
ได้
ของที่ไปแล้ว
พี่โนไปแล้วเหรอ
มันจริงมันทำจอเท่ากันได้นะต้องให้สาลี่
แต่พี่นิก อุ้ยเราทำยังไงอ่ะเราพี่นิกกี้ไลฟ์แล้วสาลี่
ไปซื้อ
พี่นิกกี้ไลฟ์แล้วสาลี่อันนั้นไม่ได้หรอ
เวเฟอร์ อะไรนะอ๋อโอเคคุณจะไลฟ์เครื่องผม
ใช่ใช่งั้นเดี๋ยว merge แล้วกันนะ
ถ้างั้นอยู่ไลฟ์พี่นิกกี้
โอเคเดี๋ยวไลฟ์เครื่องเปียโนก็ได้
โอเคโอเคได้ได้ โอเคทุกคนหนูรู้แล้วค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูมาร่วมเฟรมค่ะ
ไปแล้ว เปียโน
ทุกคนดูเล็บหนูเขาอ้วนเหรอน่ารักไหมโบด้วย
น่ารักน่ารัก
โอเคบ๊ายบาย
แล้วรีบไม่ต้องคิดอ่ะ
ตลกมาก
พรุ่งนี้ไปส่งพี่นิกกี้ที่สนามบินปะ
แบบว่า โดนทักมาด่าว่า ห้าม
ทำไม
นี่ด่วนนะ
คุณพ่อทักมาบอกห้าม
หรือไปกินซื้อเบเกิลโอบอกแฟนกินด้วย
โอเค
เบเกิลอ้วนไหม
ก็อ้วนนะพี่นิกกี้มันคือแป้ง
เบเกิลอันนี้อะไร
อันนี้ก็อ้วนเพราะมันเป็นน้ำตาลนะคะอ้วนเร็วถ้าน้ำตาลก็คืออ้วนเร็วพี่นิกกี้มันไม่อ้วนหรอกเอาจริงกินไปเถอะ
อ้วนกว่า ไปกินโกโก้คันพอ
มันก็อ้วนเหมือนกันอะกินไปเถอะอ้าวไหนอันนี้อร่อย
เอาปะ
ชอบอันไหน
มีคนบอกว่าอย่าลืมทำ YouTube นะ อย่าลืมทำ YouTube ลงคลิปเยอะๆนะ
ชอบช็อกโกแลตหรือว่า
ชอบไปชอบ
ใช่พี่ตรงป่วยค่ะพี่ตรงไม่สบาย
ไม่ต้องคิดเลย ไม่ต้องคิด อ๋อพี่ตรง
นี่ทำเท่ทำเท่คือไม่ต้องคิดเยอะทำเท่ทำเท่
พี่นิกกี้บอกว่าหนูพูดมาแล้วพี่นิกกี้ก็ให้หนูกินตลอดพี่ตรงหายไวนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่นิกกี้เดินทางปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้พี่นิกกี้เดินทางใช่ไหม
ได้เจอกันน้องเดี๋ยวเชีย
ใช่พรุ่งนี้
เดินทางปลอดภัยครับ
ร์แมน เชียร์แมนยูเผื่อน้อง
โอ้โห
อันนี้มา
เอ้าผมเชียร์แมนยูไม่เหรอ
พี่ตรงเชียร์อะไรอ่ะ
แมนยูฮะ
แมนยูเหมือน
เออ
อ๋อ
กัน
แมนยู
อืม เปียโน สวยนะวันเนี้ย ทุกวันโอเค
เพราะว่ารู้แล้วว่าเอาไม่อ้วนหรอกเพราะว่ารู้แล้วว่าเอาฟิลเตอร์ TikTok ออกยังไงอ่ะเพิ่งรู้แบบมันติดหน้าหนูตลอดไม่ชอบแบบทำให้แบบตาโตๆหน้าเล็ก
โห
นี่ไม่เคยไปอกละ
พี่น้องสวยมากมีคนบอกสวยจริงค่ะ
สวยทุกวันเลยน้อง สวยทุกวันเขาบอกว่าพี่ไม่อยู่
วันโอ้ ย
พี่อยู่ทุกวันเลย
โอ้ ยพี่นิกกี
พี่หนูชอบผิวทุกวัน
้
นอกกี้แล้วพี่น้อง้
โอ ย
แค่นี้เหรอ
สวยอ่ะแต่สวยจริง
อ้าว ไปไม่บอกเลย
น้อง
น้องน้อง พี่นิกกี้เลี้ยง
สแกน
again ทุกคน
ได้ไหม
พี่นิกกี้ห้อยกระเป๋าไปโนแล้วน่ารักอ่ะ
ทุกคนแคปได้ไหม ตัวนั้นเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าหนูรู้ว่าสาลีชอบ ตัวลิงอะ
ใช่ใช่ลิงใช่ใช่ลิง
ตัวหนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าตอนที่ให้แล้วหนูก็แบบ <gasps> นึกถึงสาลีเลยอะ น่ารักน่ารัก Matcha strawberries matcha thank you
หมดกันจอมปีศาจห้อยตุ๊กตาลิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ วางทิ้งไว้
ช่วยพี่น้องกี้หรอก
อืมฮ่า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  ยูคนดูอยู่ของยูเยอะปะ
อะไรอ่ะ 2,000ฝนตก
2,400
คน2,400เหรอ
โอ้
เออ
สถานที่เยอะกว่าเปียโนแล้ว
อืม
ยูไม่ใช่ เพราะว่าพี่นิกกี้มา
อ๋อ
สถานีคนดูเยอะกว่าเปียโนแล้ว
พ่อสาลี่เปิดวาร์ปปะ
ใช่เปิดวาร์ป
คนดูเยอะกว่าเปียโนแล้วเปียโน
ใช่ใช่
สถานีคนดูเยอะกว่าเปียโนแล้ว
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
แกล้งผมแกล้งเฉย
ดีแล้วทุกคนไปดูสาลี่กันเลย
ไม่ต้องไม่เอาแล้วพอแล้ว
โหพอพูดแล้วขึ้นเลยเหรอ
ไม่
พี่กี้พูด2,200อ๋อสงสัยห้องสาลี่ย้ายไปอยู่ห้องหนู2,300ห้องสาลี่ย้ายไปอยู่ห้องหนูใช่ไหม
2,500เยอะมากอ่ะ
โอ้แปลว่าคนนี้ต้อง5,000แล้ว
โอ้ยขนลุก
อ้าวพี่นิกกี้พี่นิกกี้ทิ้งหนูทำไมอ่ะ
ต้องหล่อมากมีคนบอก
พี่นิกกี้ทิ้งหนูทำไม
เอารถไปจอดเลย
ติดอ่างขนาดนั้น
เปียโนไม่ไลฟ์เลยใช่ค่ะเปียโนไม่ไลฟ์เลยอ่ะ
ไม่ไลฟ์เลยทุกคนวันนี้ไลฟ์กับเพื่อนไปแป๊บเดียว
เอารถไปจอด
you เมื่อคืน I cover เป็น you อ่ะ
ใช่
เหมือนมากสาลี่เล่นดีมาก
เหมือนมากเหมือนมาก ช็อก
เสียง you แบบเสียง you แบบสูงสูงอ่ะ เสียงแบบว่า คนไหน คนไหนดูไลฟ์ค่ะทุกคน
คุณแม่สาลี่แบบ number one FC สาลี่เลย support มาก
ใช่
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากคุณแม่
ใช่ใช่
คุณแม่ครับถ้าเกิดผมไปอังกฤษติดขัดอะไรผมจะโทรหาแม่นะครับ
ค่ะ อ๋อได้เลยลูกจะทำผมบอกไหมอยากทำผมไหมแม่รู้จักร้านทำผมนะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำแม่ไม่แต่ง
อ๋อ ฮะ อยากสระผมไหม
ไม่ทำไม่ทำ
ฮะ
ไม่ทำครับแม่
ร้านนี้ทำ ร้านดังนะ ถ้าอยากจะทำบอก
อ๋อไม่ เรียกว่าอะไรครับ
ไม่แม่บอกแล้วนะแม่บอกมิต้าแล้วนะบอก take care ลูกชายคนโต
ชื่อพี่ลิต้าใช่ไหมครับ
มิต้าลูกมิ
มิตา
อ๋อพี่ลิต้าแต่เขาจะมาเจอผมเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคุณแม่เนาะ
ต้า ใช่ใช่ใช่แม่ให้ไลน์ไปละแม่ให้ไลน์หนูไปแล้วนะ
อ๋อโอเคได้ครับแม่
ถ้าสมมติเดี๋ยวยังไงอ่ะเออแม่ว่าเขาแต่เช้าคงไปเจอหนูแหละ
อ๋อได้ครับแม่ครับ
อืม
กลับบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วสาลี่เดี๋ยวพี่เอารถไปทิ้งไว้ที่อู่ก่อน
อืม โอเคค่ะ อยู่จะไลฟ์ป่ะหรืออยู่ไม่ไลฟ์
อ๋อ ไลฟ์อีกแบบก็ได้ค่ะ
โอเค แต่สีผมสวยนะ
No เข้มเกินแบบจริงๆต้องเป็น จริงๆต้องเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ
แต่สีนี้ทำให้ดูขาวขึ้นอะ
ฟิลเตอร์ป่ะเหมือนเปลี่ยนฟิลเตอร์มากกว่า
เปโนพี่ขับรถอยู่ช่วย
โอเคมามา
ป้อนหัวพี่หน่อยได้ปะ
ฮะ
อุ้ย ป้อนถั่วก็มา
เบาๆหน่อยนิกกี้
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งดีเฮ้ย
ทำแบบ อะไรอะ
นั่งดีเฮ้ยเฮ้ยนั่งดีนั่งดี
ไม่ได้ในละคร
เฮ้ยเฮ้ยนั่งดีนั่งดีเฮ้ย
นึกว่าจะให้แก
หวานอีกแล้วอะหวานมากอะงง
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
พี่นิกกี้มีมืออีกข้าง
ป้อนหน่อยมือไม่ว่าง
พี่นิกกี้ข้างรักเหมือนกันนะ
มือไม่ว่าง มือไม่ว่างเร็ว
อืม
มือไม่มากตัว
สายขิงโอเคขิงไปเลยค่ะ ขิงสุด
โอ้มือเยอะมากเลย
อร่อยเลยอะ
ๆอยู่เมื่อคืนพี่นิกกี้ก็ขิงไอพี่นิกกี้บอกว่าปะ เปียโนถึงบ้านแล้ว yes แล้วก็ไปเลย
ไม่มีไม่มี
เห็น
ไม่มีไม่มี yes
ดีใจแบบเออไม่มี yes แต่คือแบบเนี้ยเรียกว่าอะไร
ไม่มีแค่แบบโอ้ยถึงแล้วเว้ย
จะไปดูนะเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ดู
ไลฟ์
อ๋อไปเที่ยวผับต่อด้วยสาลี่
พี่นิกกี้
สาลี่ตอนแรกบอกไปกินข้าวแต
ไม่อยู่ไลฟ์ติดกัน
่ มีคนฟ้องมาไปผับด้วย
มีคนทักไปหาพี่นิกกี้ บอกเป็นโนอยู่
จริงเหรอ
หรอ
มีฟ้องผมหมด
Oh my god มีสายอะเปียโนไปไหนไม่ได้แล้วแหละมีสายตลอดละ
แล้วหนูก็บอกแล้ว เขียนไปในไลฟ์แล้วว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่แล้วพี่นิกกี้ไม่อ่านเม้นต์หนูเลยหนูก็ไม่ได้โกหกเพราะมันอยู่ติดกันเลยหนูอยู่เวลา
มีสายซะด้วยไปไหนไปทูตออแดเหรอ
ใช่ใช่เอาอุตส่าห์ไม่พูดพูดได้ไหมอะ
ได้
ก็อยู่เวลาค่ะแล้วก็เพื่อนก็ไปก็มันเกิดเพื่อนเฉยๆหนูไม่ได้ดื่มเลย
อร่อยเลย
สุดยอด อร่อยไหมถั่ว
ดีดเกลือในรถอ้าวดีดเกลือในรถกูเอาแล้ว หันไปพอดีอุ้ยตายแล้ว สาลี่
นี่ก็ในเฟอร์รารี่ทุกคน
คะ
ดีดเกลือดีดเกลือ
ทำอย่างเงี้ย
ถั่วอบเกลือพี่หันไปใช้มือดีดไปดีด
ดิดเกลือ